สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับยายซิ้มพาแซ่บอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายซิ้มสิพามาเบิง มาเบิงอิหยังพี่น้อง มา พามาเบิง พามาเฮ็ด พามาทำ นี่เห็นบ่ ขวดน้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ ที่เรากินเบิดแล้วนี่ มื้อนี้ยายซิ้มสิเอามาเฮ็ดอิหยังกะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เผื่อมันเป็นประโยชน์เนาะ มื้อนี้ยายซิ้มก็สิตัดขวดน้ำเปล่าเด้อ ยายซิ้มจะเอามาเฮ็ด เป็นคล้ายๆแจกันนะพี่น้อง สิขยายอั่นพันธุ์ต้นพลูด่าง เดี๋ยวยายซิ้มตัดขวดแล้วกันเด้อ เดี๋ยวยายซิ้มสิพา พาแยก แยกพันธุ์มันให้มันขยาย เพราะว่าต้นพลูด่างมันนั่น ยายซิ้มก็สิเคยเฮ็ดตั้งแต่สมัย โอ๊ย เป็นสิบยี่สิบปีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนน่ะ ยายซิ้มก็สิเฮ็ดไว้ใน ในร้านเสริมสวยเนาะ แต่ก่อนยายซิ้มก็ตั้งแต่ร้าน ร้านเก่าเนาะพี่น้อง ก็สิเห็นขวดน้ำขวดเก่าของยายซิ้ม ยายซิ้มเก็บมาไว้เป็นรวมยี่สิบปีแล้วเด้อพี่น้องขวดนี้ก็ยังสิเห็นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่เอาให้โชว์ได้เบิ่งในตอนแรกนั่นล่ะ มามื้อนี้ยายสิมาขยายพันธุ์ไม้ พันธุ์ไม้พลูด่างเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าต้นพลูด่างมัน มัน มันมีประโยชน์ นี่เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเตรียมไว้เด้อ เพราะว่ามันขยายง่ายนะ มันบ่แม่นแนวเฮ็ดยาก อันใดที่ง่ายๆ อันใดที่เราเฮ็ดได้เราก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง นี่ แล้วขวดหมู่นี้นี่ เราตัดแบบนี้แล้วเราสิเอาไปขายได้บ่ฮึ มันสิ มันสิมีผู้ซื้อบ่นี่ เอาไปชั่งกิโลขายได้บ่นี่ รึสิต้องเอาทิ้ง เอาเก็บไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อมันขายได้เนาะ นะ เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วพี่น้อง นี่อีกอันหนึ่งเด้อ ขวดโหลเด้อพี่น้องเด้อ ขวดโหลที่ยายได้แช่น้ำไว้เนาะ แช่น้ำไว้ก่อนหน้านี้ อืม เพื่อที่จะให้กระดาษมันลอกออก แต่ว่ามันก็ลอกยากอีหลีพี่น้อง อันนี้เป็นโหลกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ โหลกาแฟ สติกเกอร์เขานี่มันสุดยอดอีหลี แน่นอีหลี แกะยาก ผู้ใดมีวิธีบ่ มีวิธีที่จะเอาสติกเกอร์ออกจากขวดบ่พี่น้อง เวลาเราซื้อของมาเราอยากแกะสติกเกอร์ออกนี่ โอ้ย มันแกะยากเนาะ บางอันก็แกะง่าย บางอันก็แกะยาก นี่ แต่ก็ระวังแหน่เด้อ เด็กน้อยก็เฮ็ดก็ระวังมีดสิโดนมือเด้อ เฮ็ดหยังก็ให้ผู้ปกครองเบิ่งนำเด้อ อืม แต่ว่ายายก็เฮ็ดหยังยายก็ระวังอยู่ แต่ว่าเพราะว่าขวดโหลขวดนี้มันเป็นขวดโหลแก้วที่มันหนานะพี่น้อง มันบ่แม่นขวดบางๆ ถ้าขวดบางๆก็ต้องระวัง เราต้องเบิ่งก่อนว่าขวดใดที่สมควรเราสิเฮ็ดได้บ่ ขวดใดสิเฮ็ดได้ ขวดใดเฮ็ดบ่ได้ ขวดนี้ขวดหนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ถึงเอามีดมาขูด เราก็บ่ต้องย้านมันแตก แต่ถ้าขวดบาง ขวดบางๆนี่เฮ็ดบ่ได้เดะ ถ้าขวดบางๆเราต้องระวังเด้ บางทีเรากด เราใช้มือกดมือหยังบางทีมันสิแตก มันสิให้เราบาดมือ มันอันตรายเด้อพี่น้อง เด็กน้อยก็บ่ควรที่สิเฮ็ด ให้ ให้ผู้ปกครองเบิ่งนำเด้อ ถ้าเด็กน้อยสิเฮ็ด เพราะว่าบางเทื่อมันรู้เท่าบ่ถึงการเนาะ แต่ว่ายายก็เบิ่งดีแล้ว ว่าขวดมันหนาบ่เป็นหยังดอก เห็นบ่ โอ้ ออกยากคัก จนเฒ่าปานนี้ก็ยังบ่ได้รู้วิธีดอกพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาออกวิธีใดที่มันง่ายๆ เห็นบ่ ก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยหนึ่ง ใช้ความอดทนจักหน่อยหนึ่งก็เรียบร้อยพี่น้อง เห็นบ่ นี่ล่ะ ใสแจ๋วเลยเนาะ อ้าว บัดทีนี้ยายก็สิล้างขวดโหลขวดนี้เด้อ เตรียมไว้ก็สิไปแบ่งต้นพลูด่างคือกันพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ มาเบิ่งนำกัน อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอ้า ยังมีอั่นพลาสติกอยู่คอขวดเนาะ เรียบร้อยจ้า ใสปิ้ง บัดทีนี้ ยายสิพามาเฮ็ดหยังอีกว่าติพี่น้อง บ่แม่นมาเก็บใบไม้เด้อ บัดสิว่าเอ้า ยายคือมาเก็บขยะล่ะ บ่แม่นเดะพี่น้อง ยายมาหาอิหยังนี่ หาก้อนหิน เพราะว่าช่วงนี้เนาะมันก็ออกนอกบ้านมันก็บ่ค่อยสะดวกเนาะ ยายก็บ่มีเวลาที่สิออกไปหา เดินตลาดหรือไปเบิ่ง หินเบิ่งอิหยังอยู่ตามอั่น จตุจักรแหม สวนจตุจักรแหม ร้านต้นไม้อิหยังซี้เนาะ มันบ่มีอั่นโอกาสที่จะได้ออกข้างนอกบ่อย ยายก็ เอ้า เรามีก้อนหินในบ้านเรา เราก็หาเก็บเอานี่ล่ะ ลองหาคัดเบิ่งว่า เออ ก้อน น้อยน้อยก้อนที่ว่าเรา ว่ามันสวยมันงามเราก็สิ เอามา ใส่ในอั่นต้นไม้เราเด้อพี่น้องเด้อ ในระหว่างที่เราหาก้อนหินเราก็เก็บใบไม้ไปพร้อมนี่ล่ะ มันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองทางเนาะพี่น้องเนาะ เก็บใบไม้ทำความสะอาดนำแหน่ เดี๋ยวต้นไม้นี่ยายสิจัดการใหม่อยู่ นี่ เห็นบ่ สิจัดการใหม่อยู่ แต่มื้อนี้สิหาก้อนหินก่อนพี่น้อง เพราะต้นไม้ก็ ยายก็อยากขยายพันธุ์มันอยู่ เพราะว่ามันนั่นแตกหน่อออกมาอีกแล้วนะ แต่ว่ามื้อนี้สิจัดการกับอั่น พลูด่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แยกพลูด่างก่อน นี่เห็นบ่ หินที่ยายหาเก็บมาได้ มันก็ใช้ได้อยู่ เราบ่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ดอกพี่น้อง อันใดที่เรามีอยู่เราก็เอามา รีไซเคิลใหม่ แม่นบ่ นี่ ยายก็หา หาเลือกเอาพี่น้อง เอาก้อนงามๆก้อนน้อยๆ นี่ใช้ได้บ่ อืม ก็บ่เอาหลายปานใดดอกพี่น้อง เอาจัก สิบยี่สิบก้อนก็พอแล้วล่ะ เราก็สิเตรียมอุปกรณ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อนว่ามันมีอิหยังแหน่ที่เราสิ ทำการแยกพลูด่างเนาะ นั่นเห็นดอกไม้ยายบ่ ดอกคุณนายตื่นสายเด้อพี่น้อง สีแดง ออกชมพู แต่อั่นสมัยยายปลูกกับอั่นน้องยูริเด้อ เห็นไหม ดอกมันออกแล้วนี่ อืม งามบ่ นี่ล่ะ บ่ค่อยได้ดูแลปานใดก็สิรกแหน่จักหน่อย มีเวลาก็มาดูแล บ่มีเวลาก็ปล่อยไปซะก่อนเนาะพี่น้อง อ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ยายเตรียมอุปกรณ์เด้อ ได้หินแล้วยายเอามาล้างก่อน ล้างหิน แช่ แช่หินไว้ สิขัดออก มันมีดินเนาะ ล้างหิน ล้างกระป๋อง เตรียมขวด ขวดเปล่า เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้ามาเบิ่งกันเด้อว่ายายสิขยายแบบใด นี่ล่ะ ยายก็สิขยายแบบใส่ขวดน้ำเปล่า แบบขวดโหลนำ คลิปนี้เตรียมอุปกรณ์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเราจั่งสิมาเบิ่งการแยกพลูด่างว่ายายสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ยายก็เฮ็ดตามประสาของยายแหละ บ่ บ่ บ่เฮ็ดยากดอก เฮ็ดง่ายง่าย อ้าว รอติดตามคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ยายก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า